สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ก็ตามที่ เอฟ ซี ขอมาเนาะเรื่องของการฝังเข็ม ก็เดี๋ยวจะพามาดูวิธีการฝังเข็มแบบง่ายๆบ้านๆทำตามกันได้เลย ซึ่งวิธีที่ทำอยู่ที่สวนเนี่ยมันก็อาจจะมาอาจจะไม่ใช่เป็นวิธีที่ดีที่สุดนะครับ อาจจะไม่ได้มีเทคนิคอะไรที่พิเศษมากมาย แต่เราก็ทำแล้วมันก็ดีขึ้นนะครับ ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ ตอนนี้ก็ทำการทำความสะอาดโคน เปิดโคนเปิดอะไรออกให้เห็นรากของเขาแบบนี้ เราจะได้รู้ว่ารากไหนที่มันป่วยรากไหนที่มันยังใช้การได้อยู่ เพราะรากไหนที่มันป่วยเราเดี๋ยวดูยังไง
สีน้ำตาลสีน้ำตาล
เวลาเราขูดแล้วใช่ไหม
เป็นสีน้ำตาลอย่างนี้
เดี๋ยวเลือดพูดเสียงดังๆหน่อยนะ
ราก
คือ
รากรากจะช้ำมีสีน้ำตาล
มันมีโอกาสหายไหมครับ
ถ้าเป็นไม่รอบต้นมีโอกาสหาย
ในกรณีต้นนี้เป็นรอบหรือยัง
ยัง
ยังเนาะ
เป็นไปแล้วสามส่วนเหลืออีก ส่วนหนึ่งแต่มันเป็นรากใหญ่ที่ยังเหลืออยู่
ไหนไปดูละ ในรากอ๋อรากนี้มันยังใช้ได้อยู่
ตัวนี้ รากนี้ยังดีอยู่
คือ <coughs>
เราเราขูดดู
อ่า
ยังมีสีขาวๆอยู่ นี่ก็เพิ่ง
แบบนี้
เพิ่งเริ่มลามแล้ว สุดท้ายแล้วแล้วเนี่ย เหลือรากนี้รากเดียว ให้จะขึ้นโคนแล้ว
คลิปนี้ก็จะ นานๆหน่อย ยาวๆหน่อยนะครับ ใครที่อยากจะดูแล้วเอาไปรักษาที่สวนก็ อ่ะลองดูกันได้ ไอ้ที่พ่อเอามาทาเนี่ยมันคืออะไรพ่อ
อันนี้เป็น ยา กำจัดเชื้อรา
ชื่อยาฟอร์อีฮิวไหม
ไม่ตัวนี้เป็น วันนี้ใช้ของ เมนโคซิบบวกกับไซมอกตานินแล้วก็
อ๋อ
เป็นยาลาอีกตัวหนึ่ง ชื่อการค้าก็คือ อ่าไม่บอกแล้วกันเนาะมันเป็นมันเป็นอ่า
ทำไมไม่บอกบอกน้อย เอาชื่อสามัญก็ได้ฟอสอีทิว
ไม่ไม่
ใช่ไหม
อ่าฟาดิทิวได้ได้
โอเค
ฟาดิทิวได้
ก็ตัวน้ำเนี่ยที่ ลุงเลิศผสมเนี่ยลุงเลิศไม่บอกชื่อ อ่าสินค้านะเพราะว่า เราไม่อยากกล่าวถึงเนาะ ก็จะมีเมนโคเซป
เราเอา
ที่พูดมาก็คือเป็นตัวยาสามัญเราไปหาซื้อเอายี่ห้ออะไรก็ได้นะครับที่เรามั่นใจ
ที่ ที่พูดชื่อได้
โอเคก็เป็นเมนโคเซปบวกกับไซมอกซานินแล้วก็ฟอสอีทิลนะครับผสมกันเข้าไป ให้มันเป็นน้ำแล้วก็ ขูดขูดขูดแล้วก็ทาเพื่อให้เชื้อรามันตายแล้วก็มีอีกหนึ่งอันก็คือ
ตัวนี้เป็น
<coughs> ฝังเข็ม ตัวนี้มีอะไรวะ
กรดฟอสฟอนิก
ฟอสฟอนิก
บวกกับน้ำกลั่น
บวกกับน้ำกลั่น
ครับ
อย่างเดียว
อ่าครับสองตัว
แค่นี้ อ๋อสองตัว
อัตราส่วนก็คือหนึ่งต่อหนึ่งใน ในกรณีที่
พอพูดดังๆหน่อย
อ่าในกรณีที่ โรคเขา แรงแล้วเป็นเป็นเป็นเอ่อ
พูดง่ายๆก็คือโรคมันเยอะแล้วใกล้รอบต้นแล้ว
เออมันเยอะมัน มันลุกลามแล้ว
มันลุกลามอัตราส่วนในการผสมก็คือ
อาจจะเป็น กรดฟอสฟอนิก
ฟอสฟอนิก
เอ่อสักสองส่วนก็ได้แล้วก็
น้ำกลั่น
น้ำกัน หนึ่งส่วน
หนึ่งส่วนอ๋อกรดฟอสฟอนิกหนึ่งส่วนเออสองส่วน
ครับ
น้ำกลั่นหนึ่งส่วน ในกรณีที่
สองต่อหนึ่งเนี่ย
สองต่อหนึ่งในกรณีที่โรคมันแรงแล้วเหมือนเหมือนมันรอบต้นแล้ว อ่ะ คือในการผสมยาที่ฝังเข้าต้นเนี่ยมันก็มีเทคนิคหลายๆหลายๆอาจารย์เนาะหลายอาจารย์ อาจารย์ท่านอื่นเขาอาจจะมีเทคนิคแพรวๆมากกว่านี้ซึ่ง ส่วนตัวที่สวนเนี่ยก็ใช้อยู่แค่นี้นะครับใครที่อยากบวกอะไรเพิ่มเติมพวกอะโทนิก พวกเฮกซาคอนาโซนพวกอะไรจะบวกเข้าไปก็บวกได้แต่ที่สวนอ่ะไม่ได้บวกนะครับเอาแค่สองตัวนี้ก็คือ อะไรนะพ่อ
กรดฟอสฟอนิก
กรดฟอสฟอนิก
ครับแล้วก็น้ำกัด
กับน้ำกลั่นแค่นั้นฟอสฟอนิกสองส่วนน้ำกลั่นหนึ่งส่วน
ในกรณีที่โรคมันรุนแรงเกิด
ในกรณีที่โรคมันรุนแรงก
ถ้าเรา
็
ป้องกันก็ ฟอสฟอนิกหนึ่งส่วนแล้วก็น้ำกลั่นสองส่วนในในใน
อ๋อ
ฝังสร้างภูมิ
อ่ะโอเคครับ
สร้างภูมิคุ้มกัน
อ่ะเดี๋ยวผมจะแบ่งให้เนาะมันจะมีการผสมอยู่สองส่วนเออสองแบบก็คือในกรณีที่เป็นโรคร้ายแรงแล้วให้ใช้ฟอสฟอนิก สองส่วนต่อน้ำกลั่นหนึ่งส่วน ในกรณีที่เราจะฝังเพื่อป้องกันภูมิน้ำกลั่นสองส่วนฟอสฟอนิกหนึ่งส่วนนะครับในการผสมยาเนี่ยน้ำใสๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ท่านผู้ชมก็ไปสั่งซื้อเอา กดสั่งซื้อเอาใน Lazada Shopee นะครับที่ผมไม่มีขายเนาะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นหน่อยเจาะเจาะเจาะเราเจาะยังไงดูยังไง หรือไม่มีเทคนิคอะไรพิเศษเลย
ไม่ไม่ครับเจาะเข้าไปเลย
เจาะเข้าไปเลยอ๋อ
อ่าให้ ให้เฉียงให้เอียง แค่นี้
เจาะจนสุดดอกสว่าน
ครับสสว่าง
ดอกสว่านก็ประมาณเนี้ย
มันจะอ่า
กี่กี่เซนกี่นิ้วอ่ะพ่อเนี่ย
มันจะ มันจะพอดีกับ อ่า
เข็ม
ความยาวใช่ใช่ครับโอเค
อ่ะในการเลือกหัวสว่าน มาในการเลือกหัวสว่านคลิปนี้ก็ราคาแพงหน่อยนะครับใครที่ทนดูยาวๆไม่ได้นี่ก็ปิดไปเลยนะครับนี่
ประมาณนี้แล้วเวลาเราตอกเข็มเข้าไปมันก็จะเหลือช่องว่างให้ให้ยา
อือฮึ
มันอยู่
ครับ
ครับ
เจาะแล้วเราก็ ตอกเข็มเข้าไปอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูเจาะให้เสร็จก่อน คือในการรักษาโรคอ่ะมันจะทำคลิปสั้นๆผมก็ มันก็ทำยากอะนะครับ เอางี้ดีกว่าให้ทำให้ดูเลยรักษาต้นจริงให้ดูเลย ตรงไหนที่มันเป็นรากที่ลำเลียงน้ำลำเลียงอาหารขึ้นไปเราเจาะใส่เลยเพราะ เราต้องการให้ยามันวิ่ง
วิ่งตามเซลล์ที่มันยังสมบูรณ์อยู่
อ่ามันวิ่งเพราะฉะนั้นแล้ว ให้เรา มองภาพว่ารากไหนที่มันใหญ่ๆดูดน้ำได้เก่งดูดอาหารขึ้นไปดูดอะไรขึ้นไปบนต้นได้เยอะนั่นหมายความว่าเราสามารถที่เจาะแล้วก็ฝังยาเข้าไป
ถ้าเป็น เจาะที่รากแล้วก็ไม่ต้องไม่ต้องสุดก็ได้เพราะว่ารากมัน
มันเล็ก
อ่ามันเล็กเดี๋ยวมันจะทะลุไปฝั่งนู้น
โอเค
ถ้ายังเป็นลำต้นเนี่ยเราก็
สว่านเจาะดีจัง หามาขายดีป่ะ <laughs> กี่เข็มแล้วเนี่ย
เท่าไหร่ล่ะ
ไม่รู้ มันมันไม่สามารถบอกได้ว่าต้นหนึ่งเราจะฝังกี่เข็มท่านผู้ชมนึกออกไหมครับมันแล้วแต่หน้างาน แล้วแต่หน้างานคือเราฝังให้มันครบทุกจุด
บางกรณีที่ทำการฝังแล้วเกิดต้นช็อกก็คือ ใส่ปริมาณยาเข้มข้นแล้วก็ ปริมาณยาที่ที่ฝังครั้งแรกมันมันมันเข้มข้นแล้วก็
อ่า
ต้นก็เลยช็อก
ครับคำว่าคำว่าต้นช็อกก็คือฝังแล้วต้นตาย
ช็อกยา ครับ ใบร่วง
เราเคยเจอนะเคยทำที่ที่ผ่านมาเคยทำแล้วต้นช็อกแต่ทุกวันนี้ไม่ช็อกแล้ว <laughs> เรียนรู้แล้ว
เรา เพราะว่าเรา ข้อประมาณนี้
ดูสภาพต้นมันยังโอเคนะท่านผู้ชมดูใบดอกมาเต็มเลยก็จะเอานะเอาเอาได้เอาได้ <laughs> เอาน้อยๆเอา ต้องให้มันทำเงินบ้าง อ่าเวลาใส่ยาก็ยี่สิบซีซีน้ำนะครับน้ำยายี่สิบซีซี แล้วก็ยาเออแล้วก็ลมอีกยี่สิบ ต้องเปิดลมเข้าไปด้วยนะเนี่ยฮะ ดึงลมเข้าไปด้วย โอเค
อ้าวเข็มยังไม่ตอกเลย
เข็มยังไม่ตอกเลยอ่ะตอกตอกตอกเข็ม
แค่นั้นดิ
ถ้าต้นไหนมันรุนแรงมันถึงขั้นใบเหลืองร่วง เราต้องฝังเข็มอะไรแล้วต้องทำการเคลียร์กิ่งด้วยเคลียร์กิ่งหมายถึงตัดยอดออกนะครับตัดตัดข้างบนยอดเลยนู่นข้างบนยอดนู่นตัดลงมาเลยสักสองเมตร ตัดเลยนะครับแล้วก็ซอยกิ่งเล็กๆน้อยๆออกให้ต้นมันโล่งต้นมันโปร่งเพื่อที่จะลด กิ่งที่กินอาหารกิ่งไหนที่ใบเหลืองร่วงแห้งปลายยอดเราสามารถที่ตัดออกได้เลย เดี๋ยวต้นมันก็จะฟื้นกลับคืนมาครับ
ถ้าเราไม่ตัดให้เขาก็คิดว่าเขาต้องซ่อมแซมส่วนส่วนนั้นเขาจะพยายามซ่อมเอามันจะเปลืองพลังงาน ถ้าเราตัดแล้วเขาที่จะรู้ว่าเขาไม่ต้องซ่อมส่วนนั้นแล้วเขาก็จะแตกใหม่
นี่คือข้อเสียของการปลูกไม่ยกโคก สังเกตดูทุกแปลงที่ผมขึ้นใหม่ผมจะยกโคกหมดเลยนะครับ แปลงนี้มันก็เป็นเป็นแปลงอาจารย์เนาะถือว่าเป็นแปลงที่เราได้เรียนรู้อะไรจากเขามีผิดพลาดบ้างมีล้มเหลวบ้างมีตายบ้าง มันก็เป็นแปลงแรกของเราอะนะครับทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็จัดการแปลงใหม่ๆได้ดียิ่งขึ้น อันนี้ก็ทำการตอกหมุดนะครับ ตอกหมุดไปนี่อีก อีกสองรูพ่อทางนี้ ไม่ตัดนะครับผมจะไม่ตัดคลิปนะพาดูไปยาวๆเลย อยากให้เห็นการรักษาหลายๆคนขอมานะ
ปีนี้เป็นกันเยอะ ส่วนไหนก็ ส่วนมากจะเจอกัน
นี่
ปีไหนที่ฝนชุกแล้วก็ พอฝนทิ้ง จังหวะที่ฝนทิ้ง มันจะแสดงอาการ
อ่ะหลายคนสงสัยว่า ตอกเข้าไปลึกประมาณไหนมาเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกับหัวสว่านให้ดูอ่ะเพราะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบหัวสว่านกันหน่อย คือหัวสว่านมันประมาณนี้เนาะเข็มมัน เข็มมันเท่านี้ นึกออกไหมครับ แล้วเวลาเราเจาะเราเจาะจนสุดสว่านเห็นไหม เราตอกเข้าไปเราต้องให้มันเหลือพื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างตรงที่เราเจาะ เพื่อให้น้ำยามันอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็ ถูกดูดซึมเข้าไปนะครับ แล้วเจาะเข้าไปลึกแต่เราเสียบตรงนี้เข้าไป ไม่ต้องไม่ต้องสุดอะนะครับ ให้มันมีพื้นที่น้ำยาเหลือ ประมาณนี้ เข็มหนึ่งที่พ่อดูดยาไว้อยู่ไหน
ไม่รู้ถือไปไหนแล้วไม่รู้
เอาหาย
อยู่แถวๆนี้แหละ
อ่าดูดไหมดูดไหม นี่
แล้วก็
ยาขวดหนึ่งผสมมันก็ได้หลายต้นนะได้หลายต้นอยู่ โดยประมาณถ้าแดดดีๆ หนึ่งถึงสองชั่วโมงยาก็หมด นะครับยาก็หมดนะถ้าต้น กำลังดีใบคายน้ำได้ดีมันก็จะดูดยาไปเร็วแดดดีวันไหนที่ไม่มีแดดไม่ต้องฝังนะครับ ไม่ต้องฝังมันมันมันไม่ดูดยา เนี่ยแดดดีๆอย่างวันเนี้ย เอาเลยนะครับ ทำให้ได้มากที่สุดป่วยกี่ต้นรีบจัดการให้เสร็จรอไม่ได้นะครับรอไม่ได้ ผ่านไปหนึ่งวันก็หายไปหนึ่งราก รีบฝัง เเสียบเข้าไปแบบนี้ แล้วก็ดัน แล้วก็ตะปูล็อกไว้ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรามานับกันว่ามัน กี่เข็มต้นนี้ ต้นนี้อายุกี่ปีพ่อแปดเก้าปีเนาะ
แปดปีกว่าจะเข้าย่างเข้าเก้าปี
แปดปีเก้าปีแหละเก้าปี ปลูกปีหกศูนย์
ใส่ขวดโค้กนี้มันจะได้ไม่หก
ง่ายๆนะครับง่ายๆ มัน คือในการฝังเข็มอะ ผมเชื่อเสมอนะมันมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ ไม่ว่ายาจะดีขนาดไหน ไม่เกี่ยว อยู่ที่เรา จะเร็วเท่าไหร่มากกว่า ยาเทพยาดีถ้าช้าก็ไม่อยู่
ไม่ทันลูก
ไม่ทัน นี่อย่างผมใช้ที่สวนกับพ่อเนี่ยก็ใช้แค่สองตัวเจอแล้วก็รีบจัดการ ต้นนี้เนี่ยช้านะปกติปกติคุณพ่อไล่ฝังไปแล้วแต่ต้นนี้คุณพ่อคิดว่ามันไม่เป็นไร เพราะต้นมันสภาพมันดูดิใครจะคิดว่ามันป่วย ดูต้น ใบข้างในไม่เหลืองไม่ร่วงไม่อะไรเลย นะครับ อ่ะดูเข็มแรกฝังไปยาหมดไปห้าซีซีแล้วแป๊บเดียว เร็วไหม อ่ามากี่เข็มแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าเข็มแล้วห้าเข็มห้าเข็ม
ต้นนั้นที่พ่อฝังไปก่อนหายแล้ว
อ่าโอเคเดี๋ยวเราฝังตัวนี้เสร็จแล้ว เดินไปดูเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่ารอลุงเลือดกลับ
ยอด ยอดเดินนั่นกิ่งกิ่งที่พ่อฝังเป็นฟิวก็ฟิวได้บวก
กลับมา นี่ตัวนี้เขาก็เป็น
ก็ฟิวได้
อ่าตัวนี้เป็นท็อปฟิวนะ
ฝังทั้งกิ่งเลยกิ่งก็
เนี่ย
ยอดก็เดินแล้วปลายกิ่ง
เห็นไหมเห็นรอยไหมครับนี่คือรอยที่ลุงเลือดฝัง เมื่อก่อนรากเนี้ยก็เป็นสีดำๆเหมือนที่เราขูดกันเมื่อกี้ แต่ดูตอนนี้เห็นไหมครับเนี่ย
นี้ไปขูดดูก็ได้
เนี่ย ไม่ขูดแล้วพอนี่รากสวยแล้วนี่ เอามาขูดดูก็ได้มา
หายยัง
หายแล้วนี่ดูเนี่ยดูรอยดูรอยสร้างรากใหม่
ขูดดูหายเลย
เมื่อก่อนเนี่ยสีดำนะเนี่ยตอนดูเราขูดดูตอนนี้เห็นไหมขาวแล้ว
แอบแรงเลย
ไม่เอาไม่แรง <laughs> เนี่ยรู้แล้วว่ามันหายนะครับเพราะต้นคือยอดมันเดิน นั่นหมายความว่าอาหารมันวิ่งไปถึงยอดแหละ
นี่ก็เป็น ฟิวเข้ากิ่ง
ไหน ตัวนี้ท็อปฟิลเนาะฟิลเข้าที่กิ่ง
ครับ นี่กิ่งข้างล่างแห้งยอดเดิน เนี่ยก็คือรอยฝังเข็มตรงนี้
อืม อ๋อฝังข้างบนเลย
ฝังข้างบนเลย
สามารถฝังที่กิ่งได้ไหม
ได้ได้
ก็หาย
กิ่งใหญ่ก็ฝังได้ให้น้ำยา ถ้าเราฝังตรงเนี้ย มันจะขึ้นต้นส่วนใหญ่กิ่งนี้มันจะไม่ค่อยไป มันไปได้น้อยแล้วก็ฝังตรงนี้
อืม วิ่งไปกิ่งเลย
วิ่งไปกิ่งนี้เฉพาะกิ่งนี้เลยเนี่ยมันจะแห้ง แห้งแล้วก็ยอดปกติ
น้ำยาหมดก็ถอดเข็มออกแล้วก็เทียนมาอุดเดี๋ยวมันก็จะดันเทียนออกมาเอง
ตัวนี้ฝังไปเกือบเดือนแล้วแหละหายแล้วปกติยอดเดินเนี่ย
ไป คือแปลงเนี้ยบอกตรงว่ามันเป็นโรคค่อนข้างเยอะมันก็ดีนะที่มันเป็นเนี่ยผมพูดตรงๆเลยมันจะได้ มันจะได้เรียนรู้อ่ะผมจะได้ทำเป็นด้วย เมื่อก่อนก็ไม่กล้านะใครที่ เพื่อนๆที่เจอต้นป่วยเงี้ยชวนไปไปดูให้หน่อยรักษาให้หน่อยก็ไม่กล้าไปนะเพราะว่าเราก็ยังยังทำไม่เป็นอ่ะทุกวันนี้ก็ สามารถที่จะออกไปช่วยได้นะครับ
เข็มนี้แว่นต่อ
ต้นหนึ่งก็ใช้เวลาฝังประมาณสักยี่สิบนาที <laughs> ก็จะเสร็จ โซนข้างล่างของสวนน่ะที่โดน น้ำขังไปเมื่อน่าจะสองปีก่อนน่ะที่ต้นมันป่วยเยอะๆที่แรกก็จะตัดทิ้งแหละ ตอนนี้ก็ กลับมาปกติ ปีหน้าก็ให้ผลผลิตนะปีนี้ก็พักต้นอีกปีนึง อยากเห็นดอกมันไหมไปเดี๋ยวพาไปดูแป๊บหนึ่ง ให้ลุงเลิศฝังเข็มรอ <coughs> เดี๋ยวดูดอกหน่อย อ๋อนี่มาแล้วประมาณนี้นะครับ นี่แหละ ดอกก็กำลังมาข้างบนเต็มเลย ฮะ สภาพโดยรวมก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ดอกก็กำลังเดิน
ดอกงามอยู่ดอก
เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้ว ก็ลอง เอาไปใช้ดูนะครับลองเอาไปใช้ดูใครที่ขอมาเรื่องของการฝังเข็ม มันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุด ไม่ได้มีเทคนิคแพรวๆอะไรมากมายนะครับ บ้านๆนี่แหละทำตามง่ายๆนี่แหละเอาให้เห็นเลยว่า ขูดต้นยังไงขูดเสร็จแล้วใช้อะไรทา ทาเสร็จแล้วเจาะยังไงเจาะแล้วฝังแบบไหน ฝังแล้ว ทำอะไรต่อนะเนี่ยฝังแล้วก็รอให้ยาหมดถอดเข็มเอาเทียนอุด ปล่อยเลยนะครับเดี๋ยวเขาก็จะดันเทียนออกมาเอง ถ้าเจอต้นไหนที่อาการหนักๆเป็นโรคแล้วถึงขั้นใบร่วงยอดแห้ง ปลายยอดเนี่ยเป็นก้านธูป ท่านผู้ชมก็ต้องแต่งออกให้เขาหน่อย ตัดยอดบล็อกยอด แต่งกิ่งออกบ้างนะครับ แต่งออกไปเลยไม่ต้องเสียดายเหลือไว้สักต้นละสิบกิ่งก็พอในต้นที่มันป่วยแล้ว แต่งกิ่งแล้วก็บล็อกปลายยอดด้านข้างตัดเลยนะครับ กิ่งไหนที่มันแห้งตัดออกสักครึ่งหนึ่งเดี๋ยวต้นเขาจะค่อยๆฟื้นคืนมา ลองดูครับ โอเค วันนี้ก็จบแล้วครับ การฝังเข็มก็ขอบคุณลุงเลิศนะครับที่ทำให้ดู โอเคคุณพ่อวันนี้ เอฟซีหายสงสัยแล้วขอบคุณครับผมสวัสดีคร
ครับ ขอบคุณครับครับเดี๋ยวัพบกันใหม่
บ โอเค บ๊ายบายครับผม